เรื่องนี้ก็พี่น้องถามมาบ่อยเหมือนกันครับอาจารย์ฮะเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เป็น หูน้ำหนวกครับอาจารย์ฮะหรือมีเหมือนกับมีหนองไหลออกมาครับอาจารย์ฮะจะละหมาดใช้ได้ไหม เวลาละหมาดจะ แหมจะเช็ดหูยังไงครับอาจารย์ฮะอย่างเงี้ย
ก็ทำเท่าที่พี่น้องทำได้
อืม
นะพี่น้องพี่น้องก็ไปรักษาอาการให้มันหาย แล้วก็มันไหลออกมายังไงพี่น้องก็ลองดูใส่ยาฉีดยารักษายังไงให้มันหายนะส่วนไอ้ที่มันไหลออกมาพี่น้องก็เช็ดทำความสะอาด นะเลือดเลือดกำเดาไหลยังต้องละหมาดเลือดอิสติฮาดอไหลยังต้องละหมาดนะมีบาดมีแผลมีอะไรไหลก็ต้องรักษา นะแล้วก็ทำความสะอาดให้มันถูกต้องตามหลักศาสนบัญญัติแล้วก็ละหมาดตามปกติการละหมาดไม่ได้ถูกยกเว้นเลยนะครับเลือดไหลยังต้องออกยังต้องละหมาดเลยนะครับ